สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาอยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเหมือนเดิมเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะไม่ได้มารีวิวขายรถกันนะคะ แต่วันนี้หญิงจะพาทุกท่านนะคะไปชมกับมิตรภาพของเรานั่นเองเนาะ ถามว่าทำไมหญิงถึงใช้คำว่าเป็นมิตรภาพนะคะ เพราะว่าคือวันนี้จริงๆอ่ะหญิงต้องไปส่งรถตู้ฮุนไดให้กับลูกค้าที่มาซื้อสดกับทางร้านนะคะ แล้วก็ไปส่งให้ที่จังหวัดชัยนาทแต่ที่หญิงบอกว่าเป็นมิตรภาพเนี่ย เพราะว่าทางร้านของเรานะ หญิงต้องแจ้งเลยว่าเราไม่ได้ขายรถหนึ่งคันแล้วเราต้องเลิกคบกันนะคะ เรายังสามารถเป็นเป็นพี่เป็นน้องนะคะ เป็นผู้อาวุโสที่มีการเคารพนับถือกันนะคะ เป็นเพื่อนกันอะไรเงี้ย ก็คือความสัมพันธ์จากพ่อค้าแม่ค้า จากแค่คนซื้อขายรถกันธรรมดา เราสามารถเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันได้นะคะ โดยเฉพาะเคสนี้เนี่ยหญิงต้องบอกเลยว่า ลูกค้าหญิงท่านนี้นะคะ น่ารักมากๆ แล้วก็น่ารักทั้งครอบครัวเลย รวมถึงครอบครัวนี้นะคะ มีประวัติอันยาวนาน ซึ่งเกี่ยวข้องกับหลวงปู่สุขด้วย ซึ่งถ้าหลายๆท่านเนี่ยรู้จักเกจิอาจารย์ในสมัยก่อนที่มีชื่อเสียงเนี่ย ก็ต้องทราบชื่อของหลวงปู่สุขวัดมะขามเฒ่าแน่นอนนะคะ โดยวันนี้เราจะเดินทางไปส่งรถพร้อมกับหญิงเลยนะคะ รถยนต์คันนี้เนี่ย ลูกค้าหญิงได้ทำการซื้อสดเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ทางร้านนะคะก็โอนเล่มทะเบียนให้เรียบร้อยเลยนะคะ นี่เลย พอลูกค้าโอนเคลียร์เงินเสร็จเรียบร้อยเราก็โอนรถ เข้าชื่อ พร้อมรับเล่มพร้อมรถได้เลยนะคะ และวันนี้นะหญิงก็จะเดินทางไปส่งรถกันที่จังหวัดชัยนาทนั่นเองนะคะ เมื่อเราเดินทางไปถึงที่บ้านลูกค้าที่จังหวัดชัยนาทเรียบร้อยแล้วนะคะ เฮียวิทยาเนี่ยก็พบกับครอบครัวของลูกค้าเลย และแนะนำวิธีการใช้รถให้กับพี่ไผ่และพี่ต้นด้วยนั่นเองนะคะ พอเสร็จเรียบร้อย คุณพ่อก็มาประเดิมเจิมรถคันนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลเลยนั่นเองนะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่านอกจากได้รถสวยๆแล้วหล่อไปแล้ว บ้านของพี่เขาเนี่ยก็ยังสวยมากๆเช่นกันนะคะ และบ้านหลังนี้นะต้องบอกเลยว่ามีอายุที่แบบยืนยาวยาวนานมากๆ และมีของสะสมโบราณหลายอย่างมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรือจักรยาน รวมถึงกล้องถ่ายรูปในสมัยเก่าด้วยเช่นกันนะคะ ตัวบ้านเนี่ยสร้างมาจากไม้และยังดูแลรักษาได้อยู่ในสภาพดีมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอก ภายในเนี่ยก็ยังมีของสะสมที่มีมูลค่าอยู่มากมายเลยนะคะ คราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังในเรื่องของประวัติกันบ้างนะคะสำหรับประวัติบ้านหลังนี้รวมถึงประวัติจากวัดปากคลองมะขามเฒ่าด้วยเช่นกันจากคุณพ่อวิเชียรกันเลยค่ะ
แล้วก็ เริ่มเลยนะ
ค่ะ
ก็ สมัย ที่คุณตาได้บวชเรียนเนี่ย
ค่ะ
ตั้งแต่เป็นสามเณรเลยฮะ
ค่ะ
อยู่ที่พื้นเพก็อยู่ที่วัดสิงห์เนี่ย
ค่ะ
แล้ว หลวงปู่เนี่ยครับหลวงปู่สุขวัดประคองมะขามเฒ่าเนี่ยท่านได้เดินธุดงค์แล้วก็กลับมาอยู่บ้าน
ค่ะ
กลับมาอยู่ที่ วัดปากคลองมะขามเฒ่า
อืม
ซึ่งปากคลองมะขามเฒ่านี้ก็เป็นต้นไม้คือมีต้นมะขาม ต้นมะขามใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
อยู่ปะอยู่ริมคลอง ฝั่ง วัดปากคลองมะขามเฒ่า
ค่ะ
ก็จะได้ บวชเรียนอยู่แล้วก็ก็ได้ทำได้รู้จักกับหลวงปู่เนี่ยครับ
อืม
คุณตาก็ได้รู้ ได้ ได้เรียนวิชาจากหลวงปู่
ค่ะ
สรุปก็คือเขามีสองคนพี่น้องคือหลวงพ่อบุญยัง กับวัดหนองน้อยปัจจุบันนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ตะกับแสงเขียวนี้ก็จะเป็นอาจารย์ เรียกตะหมุกับครับอยู่วัดดอนตาล
อ๋อ
เป็นทุนตาแล้วผมก็เกิดที่วัดดอนตาลนู่นนะ
อืม
แล้วก็ หลังจากนั้น ท่านก็ได้ เรียนวิชากับหลวงปู่สุข
ค่ะ
คู่กับหลวงพ่อบุญยังวัดหนองน้อย
ค่ะ
แล้วก็ท่านเป็นคนที่หัว รู้สึกความจำดีนะพูดง่ายๆอย่างเราก็คือปัญญาดีอ่ะ
ค่ะ
ก็จะได้ เรียนวิชา หลายอย่างอะ
ค่ะ
ขนาดเสกใบมะขามให้เป็นตัวต่อนี่ก็ได้
อ๋อ อันนี้หญิงเคยได้ยินค่ะคุณพ่อ
แล้วก็ แล้วก็แล้วก็ เสกตะกรุดนะ
<laughs> ค่ะ
ตะกรุดแล้วก็ดำน้ำไปลงเพกตะกรุดเนี่ยหลวงปู่ก็เคยใช้ ให้คุณตาทำ
อืม อื
สมัยสมัยที่ยังรุ่งหลวงปู่รุ่งเรืองนะหลวงปู่ตอนนั้นถึงหลวงปู่ก็อายุมากแล้วก็ให้ลูกลูกศิษย์นะฝึกลูกศิษย์นะทำ
ม ค่ะ
ทำตะกรุด
อ๋อ อ๋อ
ครับเสด็จเสด็จเตี่ย ผ่านมาก็ได้ชม
อ๋อ
สิ่งเหล่านี้หน้าวัดพอดีที่หน้าวัดแล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ได้เล่าขานกันต่อมา
ขออนุญาตนั่งตรงนี้เนาะ เพราะว่าอย่างที่ร้านหญิงอะ ใครบางท่านหลายๆท่านไม่ทราบนะคะว่าร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองเนี่ยจริงๆมีชื่อมาจากเสด็จเตี่ยเหมือนกัน ก็คือวัน สิบเก้า เนี่ยคือเลขวันเกิดวันสิ้นพระชนม์นะคะ ส่วนโพธิ์ศรีทองเนี่ยก็คือเป็นนามสกุลของเฮียนั่นเอง ก็คือเลข สิบเก้า เนี่ยก็คือมาจากวันเกิดวันสิ้นพระชนม์ของเสด็จเตี่ย เราก็เลยนับถือพอมาเจอคุณพ่อแล้วทราบจาก พี่ไผ่ว่าคือหญิงนับถือหลวงปู่ศุขด้วย หญิงรู้จักชื่อหลวงปู่ศุขมาตั้งแต่คือพ่อหญิงอะเขาจะชอบวงการพระเครื่องอะไรพวกเนี้ย เขาก็เลยจะพูดให้ฟังตั้งแต่เด็กว่า เอ้ย เป็นของหลวงปู่ศุกร์นะ วัดมะขามเฒ่า ตอนเด็กๆยังขับรถไม่เป็นก็คิดว่าวันหนึ่งเราต้องมีโอกาสมากราบหลวงปู่ศุกร์ให้ได้ แล้วพอมารู้จักกับเฮียเนี่ยเฮียก็พาเข้ามาสักการะหลวงปู่ศุกร์แล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราศรัทธา เพราะว่าเราคิดว่าเราอยากมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว แล้วพอมาเจอคุณพ่อมาเจอพี่ไผ่เนี่ยก็คือเป็นสายตรง ก็เลยยิ่งแบบว่าเออชอบก็เลยอยากฟังประวัติ วันนี้คุณพ่อก็เลยเล่าประวัติให้ฟังยาวเลย <laughs> จริงๆประวัติเนี้ยคือหญิงไม่เคยรู้เลย เพราะว่าคือเราแค่รู้สึกว่าเรานับถือแต่เราไม่ได้ลงรายละเอียดว่า เอ้ย ประวัติเป็นยังไงอะไรยังไงอะไรเงี้ยค่ะ วันนี้ก็ถือว่ามีโอกาสเนาะมาส่งรถด้วย เพราะว่าพี่ไผ่ก็อุดหนุนรถที่ร้านหญิง
ครับ
เนาะอาจจะมีเขาเรียกวาสนาร่วมกัน
แล้วก็
<laughs> ก็เลยได้รู้จักกัน
ก็ก็ก็ขอขอบคุณมากเลยนะที่ทางร้านให้บริการอย่างดีเลยเพราะน้องไผ่ก็จะมาบอกคุณพ่อไปเจอรถไว้
ค่ะ ได้เลย ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะจะจะขอเงิน
ค่ะ
ก็เลยบอกว่าพ่อมีถึงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
อ๋อ
ก็เลยบอกบอกหลวงปู่บอกว่าอ่ายังไงก็ให้อ่าลูกได้ประสบผลสำเร็จท่านก็
ค่ะ ค่ะ
เมตตาแล้วก็เราไปดูในสมุดอะไรก็พอมี
ค่ะ
พอมีก็เลยบอกเออเดี๋ยวพ่อกับแม่เบิกให้
อ๋อ
เดี๋ยว
ค่ะ
แม่เขาจะให้เค้กไปลองทานนะ
ไป ได้
แล้วก็ให้ไปแวะที่นู่นแล้วก็เดี๋ยว
ได้ค่ะ
เดี๋ยวพ่อ
งั้นเดี๋ยวเราไปดูที่ร้านเค้กกันต่อดีกว่า
พ่อ พ่ออาจจะ อ่าบอกเล่าแล้วก็อาจจะให้
อันนี้ก็เป็นพรีเซนเตอร์เราอีกหนึ่งคนนะคะ เดี๋ยวโชว์พรีเซนเตอร์นิดนึง <laughs> พรีเซนเตอร์ bye bye กล้องหน่อย
อ้าวแล้วเหรียญหลงเหรียญเศรษฐี
พรีเซนเตอร์ไม่คุยด้วย
คุณตาไปไหนคะคุณตาไป
ไปเข้าไปในห้อง
คุณตา เข้าห้อง
อ๋อ
อันนี้เดี๋ยวขออนุญาตให้กล้องจับอันนี้นะคะ ก็คือรูป อันนี้คุณพ่อคุณแม่ของคุณแม่แอลใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีรูปของบรรพบุรุษของคุณตาคุณยายนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นทางสายคุณพ่อ
เป็นกำนันนายกเทศมนตรีคนแรกของชัยนาท
ใช่ เป็นเป็นอะไรเป็นอะไรคนแรก
เป็นกำนันก่อนแล้วก็เป็นนายกเทศมนตรีที่นี่คนแรก
กำนันคนแรกนะคะ
และ นายกเทศมนตรี
นายกเทศมนตรี
คนแรกที่นี่
คนแรก
ที่นี่
นี่เลย ถ้าแจ้งข้อมูลผิดพลาดต้องขออภัยไว้ด้วยนะคะนี่เลย
เนี่ยครับ ชื่อร้านอาจจะจำไม่ได้นะยี่สิบเก้าสิบเก้าโพธิ์ศรีทองนะ
สิบเก้าโพธิ์สีทอง จ้ะ
ก็ในโอกาสที่ได้มามอบรถวันนี้
ค่ะ
ก็ขออวยพรให้ผู้จัดการและลูกๆหลานทุกคนนะครับ
ค่ะ
ได้เจริญรุ่งเรืองในกิจการที่ทำและขอให้การทำมาหากินเจริญรุ่งเรือง ค้าขายได้บรรลุเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ และก็ขอให้สำเร็จ ดังวัตถุประสงค์แล้วก็อันตรายใดๆนะครับ
ค่ะ
ก็ขอให้มีแต่โชคลาภ
ค่ะ
อย่าได้บังเกิดขึ้นกับร้าน และก็ความรุ่งเรือง มีตลอดไปขอมอบ หลวงปู่ศุขเล่มนี้
ค่ะ
ได้คุ้มครอง ซึ่งมีเมตตามหานิยมมาก และก็ได้มีผู้รู้และครูบาอาจารย์หลายคนที่นั่นไว้ ทำไว้ เป็นที่ระลึก และก็ มอบเหรียญเสด็จเตี่ยหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับ
ค่ะ
ที่เคารพนับถือ มอบให้กับ ร้านทางร้านนะครับ เป็นที่ระลึกและก็ได้
ของแท้เลย
ไปใช้เป็นสิริมงคล ได้คุ้มครอง ทางร้านให้กิจการเจริญรุ่งเรืองตลอดไปครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
<laughs> ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณมาก
ก่อนกลับนะคะเราก็ได้แวะมารับขนมที่ร้านของคุณแม่แอลนะคะและได้เข้าไปสักการะหลวงปู่ศุขที่วัดปากคลองมะขามเฒ่าเพื่อความเป็นสิริมงคลเท่านั้นไม่พอนะคะเราเลยมาวะที่วัดธรรมมูลวรวิหารอีกหนึ่งวัดนะคะซึ่งอยู่บนเขาและก็เดินทางกลับค่ะก่อนกลับท้องก็เริ่มหิวก็แวะที่อยุธยาบ้านสวนนิดนึงนะคะเพื่อรับประทานอาหารก่อนกลับเข้ากรุงเทพนะคะร้านเนี่ยก็บรรยากาศดีมากๆมีสระบัวให้เห็นแบบสวยงามนะคะ โดยเฉพาะกลางคืนเนี่ยแสงไฟสวยมากๆนะคะคุณลูกค้า ร้านนี้ต้องบอกเลยว่าอาหารไม่ว่าจะเป็นแบบผัดไสบัว ข้าวห่อ ใบตอง ข้าวห่ออะไรเงี้ยคือแบบมาจากธรรมชาติเลยนะคะ อาหารอร่อยมากจริงๆ ใครสะดวกแวะมาลองทานกันได้นะคะ ที่จังหวัดอยุธยานี้เอง ใกล้ๆกับกรุงเทพเลยนะคะ ที่ร้านเนี่ยก็บรรยากาศดีมากๆเลย ตอนนี้นะคะก็หมดหนึ่งวันแล้ว ตอนนี้หญิงกลับมาถึงร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราเสร็จสิ้นภารกิจการไปส่งรถให้กับพี่ไผ่นะคะ ที่จังหวัดชัยนาทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต้องขอขอบคุณขนมและของฝากมากๆเลยนะคะ จริงๆพี่เขาให้มาเยอะกว่านี้นะ แต่ว่ามือเนี่ยถือได้แค่นี้นะคะ ก็จริงๆหญิงชิมขนมแล้วนะ ร้านพึ่งไผ่นะคะ อยู่ในปตท.นั่นเองเนาะ ซึ่งหญิงเดี๋ยวหญิงจะลงรูปหน้าร้านมาให้ดูเนาะ ท่านไหนผ่านไปก็แวะไปอุดหนุนได้นะคะ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าเค้กอร่อยมากจริงๆ ถ้าคิดถึงเค้กอร่อยๆนะคะ ผ่านไปชัยนาทแวะไปที่ร้านพึ่งไผ่ แต่ถ้าคิดถึงรถสวยๆ ต้องนี่เลยค่ะ สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง รถมือสองนะคะ ยังมีแบบว่า รถให้เลือกสรรอีกเยอะมากนะคะ แล้วก็อย่าลืมนะนึกถึงรถสวยสภาพดีไม่มีย้อมแมวนะคะ ต้อง สิบเก้า โพธิ์ศรีทอง รถมือสอง เรามีบริการจัดส่งรถให้กับคุณลูกค้าทั่วประเทศเลย แล้วก็คืนนี้ต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่กับคลิปหน้าที่เราไปส่งรถกัน ติดตามชมนะว่าเราจะไปส่งรถที่ไหนกันอีกนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย